นี่คือคนหนึ่งคนโอเคไหมครับ พระเจ้ามีสามพระภาคพระองค์สร้างเราตามพระฉายของพระองค์เราจึงมีสามภาคเช่นกัน อาเมน และ เราจึงมีร่างกาย และเราจึงมีจิตใจ และเราก็มีวิญญาณ บางคนนั่งอยู่ที่พระรามเก้าตอนนี้แต่จิตใจคิดถึงข้าวขาหมู แปลว่าตัวคุณอยู่ที่นี่แต่คุณถอดจิตไปอยู่ที่ร้านข้าวขาหมูคุณยังไม่รู้ตัวอีก อาเมนฉะนั้นนี่คือคนหนึ่งคนคนนี้เนี่ยคือวิญญาณ นี่คือจิตวิญญาณหรือจิตใจ คนนี้คือเนื้อหนัง แปลว่า ชีวิตของเรานะครับ สงครามระหว่างวิญญาณกับเนื้อหนังเกิดขึ้นตลอดชีวิตของเราเพื่อที่จะให้จิตใจของเรายอมเป็นทาสมัน แปลว่าจิตใจเนี่ย จะ ถ้าทำตามเนื้อหนังเนื้อหนังนำไปทางไหนนำให้พูดอะไรจิตใจทำตามเมื่อไหร่ เราก็จะนำไปสู่ความเน่าเปื่อยและความตาย อาเมน แต่ วิญญาณของพระเจ้าจะนำเราไปสู่การสำแดงการเป็นบุตรของพระเจ้าและนำไปสู่ชีวิต ถ้าจิตใจของเรายอมเป็นบ่าวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทุกคนหันไปทางขวาหันไปทางขวาไปข้างหน้าเห็นไหมครับเดินไปครับอันนี้ใครนำครับ ใครนำครับ คราวนี้พี่กิตหันไปฝั่งนี้ เห็นไหมครับเอาละครับอันนี้คือเนื้อหนังนะครับ เชื้อเก่าเชื้อเก่าเชื้อเก่าเดินตาม เนื้อหนังบอกไปกระทืบมันเลยจิตใจก็บอกคงกระทืบมันสักครั้งก็คงดี พระวิญญาณก็เลยต้องเป็นดวงไฟน้อยๆอยู่ในร่างกายของเราไปทำความบาปยืนตรงๆแปลว่าที่พระคัมภีร์บอกว่า เนื้อหนังกับวิญญาณต่อต้านกันเสมอต่อสู้กันเสมอเพราะว่าจิตใจของเราจะต้องเลือกว่าเราจะเชื่อใคร อาเมน คราวนี้ คนนี้เป็นผีมานี่ ตรงนี้ ฟังนะ ผีเนี่ย มันไม่สามารถเข้าไปอยู่ในมิติเดียวกันกับวิญญาณของพระเจ้า มันทำไม่ได้ครับ โอเคไหมครับ แต่มันจะเข้ามาอยู่นี้มาอยู่ข้างหลังหมิง วิญญาณจะสามารถใช้คนคนนั้นได้เมื่อมันสามารถครอบครองจิตใจของเขาได้ก่อน ถ้ามันไม่สามารถทำให้คนคนนั้นอยากฆ่าคนจิตใจนั้นจะไม่สามารถลากร่างกายถือมีดไปฆ่าคนได้แปลว่าจิตใจจะต้องเห็นด้วยกับวิญญาณและการนำของผีก่อน ร่างกายจึงตามจิตใจถ้าคุณจะไปซื้อบุหรี่ที่เซเว่นเนี่ยคุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะไปซื้อบุหรี่ที่เซเว่นใช่ไหมครับมีไหมครับใครเดินลอยไปกูจะไปซื้ออะไรวะเนี่ย อ๋อบุหรี่ไม่ใช่แปลว่าจิตใจคุณเป็นคนนำร่างกายนะ พระไม่ได้พูดผิดจิตใจคุณพาร่างกายไป คราวนี้ผีมันจะมาเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วมันจะกระซิบข้างหูกระซิบเลย เห็นไหมครับ พอผีมันกระซิบกับจิตใจเสร็จปุ๊บมันจะมายืนคั่นกลางตรงนี้ครับ ระหว่างพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือว่าพระเจ้าที่อยู่ในชั้นวิญญาณ กับจิตใจของเรา คริสเตียนบางคนนะครับเวลาที่มารับการวางมือเนี่ยรับการวางมือไม่ได้ครับหัวนี่คิดอะไรไม่รู้เลอะเทอะ เวลาวางมือผมรู้เลยใครรับไม่รับบางทีวางมือปุ๊บทำปุ๊บ ไม่ได้รับอะไรเลย จิตใจคิดไปเรื่อยเลยไอ้นั่น อยากกระทืบไปนั่นน้ำมันไส้ไอ้นั่นไอ้นี่ภาพโป๊เด้งขึ้นมาผีมาเต็มเลยอยากกินข้าวขาหมูอะไรไม่รู้แต่ว่าจิตใจของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อสารและฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ เพราะอะไรครับเพราะผีนั้นเข้ามาเพื่อยึดครองจิตใจเป็นของเขาและขวางให้เสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถไปสู่จิตใจเขาได้ การมองเห็นในโลกฝ่ายวิญญาณคือการได้ยิน เรามองเห็นจากการได้ยิน และเราได้ยินจากการได้เห็น คุณจึงได้เห็นพระพรพระเจ้าในชีวิตของคุณ แปลว่าคำสอนให้ที่คุณได้ยินทำให้คุณได้เห็นชีวิตจริงและเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าแต่เวลาคุณเข้ามาหาพระเจ้าคุณเห็นภาพนิมิตที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดเข้ามาในจิตใจคุณเห็นเป็นภาพผู้หญิงคนนั้นโดนทำร้ายนู่นนั่นคุณจึงเอาร่างกายเอาปากเนี่ยเผยออกมา คุณจึงสามารถสำแดงการเป็นบุตรของพระเจ้าได้เพราะว่าคุณนั้นให้จิตใจของคุณตามพระวิญญาณบริสุทธิ์และการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เก็ตไหมฮะ อาเมน ฉะนั้นนี่ครับ นี่คือภาพของ เนื้อหนัง จิตใจและวิญญาณ โอเคถ้าคนคนนี้มีจิตใจที่โน้มเอียงไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อ่ะผีลองจะเข้าไปแทรกสิ เกรก push him back เข้าไปแทรกเข้าไปแทรก push him One more time, one more time อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง แล้วจิตใจเนี่ยจะต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาเพราะว่าถ้าเขาฟังพระวจนะคำในจิตใจมากพอ และพระวิญญาณบริสุทธิ์กับเขาแน่นแฟ้นกันมากพอ เนื้อหนังก็จะย่อตัวลงไป แล้วพระวิญญาณก็จะเบ่งกล้าม แต่ถ้าวันไหนวันหนึ่งขึ้นมา พี่ยืนเบ่งกล้าม ผีเข้ามากระซิบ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 ปุ๊บกลายไปจับมือกับเนื้อหนัง ผีกอดคอทั้งสองคนไว้ พระวิญญาณก็ย่อลงไปครับ คุณเข้าใจภาพไหมครับ การอดอาหารทำไมจึงต้องอดอาหารอธิษฐาน เพราะการอดอาหารอธิษฐานคือการตวาดและกำลาบเนื้อหนังตัณหาราคะและกระเพาะของเราว่าเจ้าก้มลงไปเจ้าเป็นทาสและเป็นบ่าวของวิญญาณบริสุทธิ์ก้มปุ๊บอดอาหาร หิวใช่ไหมจิตใจบอกว่าเราไม่ให้เจ้ากิน
เราไม่ให้เจ้ากิน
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 เรารู้ว่าเจ้าหิว
เรารู้ว่าเจ้าหิว
โกรธไหม
โกรธ
แต่เราไม่ให้เจ้าทำบาป
เราไม่ให้เจ้าทำบาป
เราจะกำราบเจ้า
เราจะกำราบเจ้า
อยู่ใต้เท้าของเรา
อยู่ใต้เท้าของเรา
เพราะเราก็สยบอยู่
เพราะเราก็สยบอยู่
ใต้เท้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์
ใต้เท้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์
แปลว่าทุกครั้งที่เราลดทอนอำนาจของการตอบสนองร่างกาย เรากำลังย้ำกับมันซ้ำๆว่าเจ้าไม่ใช่นายของชีวิตเราแต่ชีวิตของเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์